สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูตัว Photo Control นะครับ จะเป็นสวิตช์ เปิดปิดตามแสงแดด อันนี้จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ ดูที่ตัว nameplate นะครับ จะเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแส ไม่เกิน สิบ แอมป์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง ดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับ ที่ตัว ตัวเพจจะเขียนว่า สายลายนะครับจะเป็น สีดำไหมครับตรงนี้ สายลายจะเป็นสีดำ สีขาวนะครับจะเป็นนิวตัน ส่วน สีแดงนะครับจะเป็นโหลด ก็ดูเลยนะครับสี สีละลายจะเป็นสีดำก็คือขั้วนี้สีนี้นะครับ สีขาวเป็นนิวตัน อันนี้สำหรับ ไฟเข้า ส่วนอันนี้จะเป็นโหลด อันนี้จะเป็นโหลดเอาไว้สีแดงนะครับจะเป็นโหลด ที่ต่อไปหลอด เดี๋ยวเรามาทำการต่อดูนะครับว่ามันจะทำงาน จริงไหม อันนี้เราจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับเป็นหลอด หลอดกลมขนาดห้าวัตต์นะครับ เบื้องต้นเราก็ สายที่ผ่านโหลดนะครับก็คือสายเส้นนี้ สีแดง แล้วก็ทำการมัด ต่อไว้ ปกติคนจะ ใช้ผ้าเทปนะครับอันนี้ผม เป็นการสาธิตให้ดูครับ ถ้าไม่ ก็อย่าประมาทนะครับกับไฟฟ้านี่สามารถดูได้นะครับก็ทำให้ดูเฉยๆให้มันแตะกันได้นะครับ ให้ช็อตกัน อีกขั้วหนึ่งเป็นนิวตัน เห็นไหมครับ นิวตัน สายสีขาว คือขั้วนี้ เป็นนิวตันเราจะเอาไปเอาไฟเข้านะครับหนึ่งเส้น สีดำ สีดำที่ได้บอกไปจะเป็นลาย คือไฟเข้าเราจะใช้ สองเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไฟเข้า ต่อไฟเข้าตัวอุปกรณ์ ก็คือตรงนิวตันเนี่ยจะต้องมาแช่ที่ตัวหลอดหนึ่งเส้น ส่วนอีก เส้นหนึ่งก็จะเป็นสายสีแดง สีสีสีแดงนี้จะทำงานผ่าน ผ่านเจ้าตัว control switch ตัวนี้นะครับ ตัว photo switch ตัวนี้เดี๋ยวลองมาลองดูกันเลยทดสอบกัน เดี๋ยว ดูหลอดไฟนะครับสังเกตที่หลอดไฟ เดี๋ยวเรา ตรงนี้ไม่ได้พันเทปนะครับพยายามอย่าให้โดนกัน ช็อตนะครับอันนี้ผมทำให้ดูก็อย่าทำตามแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่ ทำบ่อยก็ บางทีจะหาเป็นปลั๊กก็ได้นะครับส่วนอันนี้ผมจะทดลองให้ดู ครับยังไม่ถึง ไฟสั้นไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน ดูนะครับเราจะเสียบให้ดู อ่า ผมจะเสียบ ใส่ขานี่นะครับไลน์กับนิวตัน อ่ะยังไม่ติด ขอเช็คอีกรอบนึง อ๋อ ขอโทษทีนะครับมันต้องคุม มันต้องคุมให้มันมืดนะครับอันเดี๋ยวผมจะเสียบไฟเข้าไปใหม่นะครับ เรามาลองกันเลย ทดสอบกัน อันนี้ปล่อยไฟเข้าหนึ่งเส้นนะครับ อ่า ทดลองนะครับอันนี้ฝั่งนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับผมจะจิ้มให้มันห่างกัน อันนี้คืออ่าปล่อยไฟเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ ใช้ผ้าคลุมสวิตช์นะครับ อ่าลองใช้ผ้าคลุมสวิตช์ดู อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่าหลอดจะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาผ้าออกนะครับที่จากสวิตช์นะครับอันนี้จำลองนี่คือสว่างนี่ตอนเช้าอ่าตอนเช้าคือดับ อ่าคุมใหม่อีกรอบเนาะ ดูนะครับมันจะหน่วงเวลาสักนิดนึง อ่าปิดอย่าให้เจอแสง สังเกตที่หลอดไฟเห็นไหมครับ หลอดไฟจะสว่าง นะครับเวลามันมืดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับวิธีการต่อทดสอบให้ดูอ่าเอาผ้าออก เห็นไหมครับ อ่าให้ดูอีกมุมหนึ่ง อ่า เอาผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมที่ตัวสวิตช์ อันนี้ก็ระวังนะครับสายไฟผมไม่ได้พันผ้าเทป สาธิตให้ดูเฉยๆมันจะหน่วงเวลาสักนิดนึง นะครับ ตัวสวิตช์ต้องรับ แสงนะครับ ดูสังเกตที่หลอดไฟ นะครับต้องคุมให้มันมืดนะครับ ว่ามันจะรู้ว่าค่ำแล้วอย่างเงี้ยครับสวิตช์มันจะบอกเรา จะเป็นตัวรับสัญญาณ อ่ะ ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือมืดนะครับเดี๋ยวเอาผ้าออก ผ้าออกแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับมันจะดับ วิธีการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมดึงไฟออกก่อนนะครับ วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะครับที่ผมได้บอกไปแล้วตัวตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อนสนใจที่จะแบบ ต้องการให้มันทำงานเปิดปิดไฟอัตโนมัติไม่ต้องคอยปิดคอยเปิดนะครับ ใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยครับการต่อก็สามสาย ง่ายๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ